สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ จะเอยจะอวย จะหนุนกันจะเชียร์กันก็ไม่บอก ซุปเปอร์โพลครับ ของอาจารย์นพดล กรรณิกา ออกมาอ้างว่าไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หากให้เลือก ว่าใครควรเป็นนายกรัฐมนตรี กลายเป็นว่า สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ <laughs> ถามจริงๆอาจารย์ อาจารย์ไปออกแบบสำรวจไปถามใครอ่ะ ทำไมไม่ไม่มาถามพวกผมบ้าง สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอวยกัน อยากจะเป็นอะไรครับซุปเปอร์โพล ให้มันเป็นกลางหน่อย เขาเกลียดประยุทธ์ยังกะขี้ ยี้กันทั้งเมือง ภาวะความเป็นผู้นำ โดยเฉพาะวิกฤตโควิด สิบเก้า วิกฤตวัคซีนเนี่ย คุณประยุทธ์จันทร์โอชารวบอำนาจ ไปไม่ได้แก้ปัญหาฉีดวัคซีนให้ประชาชนอย่างเชื่องช้า คุณประยุทธ์ส่วนตัวผมไม่มีอะไรกับเขา ไม่รู้จักเขาด้วย รู้แต่ว่าเป็นทหารเป็นผู้บัญชาการทหารบก ตอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็พี่นอบพี่เทา ปฏิบัติตามคำสั่ง ผมจะไม่ปฏิวัติ น่ารักครับ จนในที่สุดก็ตบัดสัตว์ ทำการรัฐประหารปฏิวัติก่อการกบฏ ต้องแยกนะครับ เรื่องคุณประยุทธ์ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องหลักการ เรื่องประชาธิปไตย กับเผด็จการ คุณประยุทธ์ บ้านผมเอ่ยว่าฟักไส้ไหมาก็คือเผด็จการ ฟักคือสับแหลกๆยังไงก็เป็นเผด็จการ เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ คนที่ไปเอออวย สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไปเป็นใครล่ะครับ หลับหูหลับตาตาบอด ประเทศนี้ต้องปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย เขาเกลียดยังกะขี้ เขายี้กันทั้งเมือง เดี๋ยวนี้ก็ออกมาจะยุบสภาจะโน่นจะนี่ครับ วาจาภาวะความเป็นผู้นำมันไม่เหลือหลอหรอก ไปสภาทีไรก็พกอารมณ์ไป มีเรื่องมีราว อู้ครับ คันผมอยู่ใกล้ๆผมไล่ได้คือหมูคือหมาเนี่ยผมไล่ไปแล้วครับ เพราะคุณประยุทธ์ทำให้ชาติบ้านเมือง เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเขาด่ากันทั้งเมือง เป็นนักกู้ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนักกู้เงินแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ได้ฉายาเยอะแยะครับยังจะมาเออมาอวยให้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเขาถึงอยากจะหนีไปอยู่ต่างประเทศไงครับ ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีที่บวมๆแบบคุณประยุทธ์เนี่ยมันมันนำพาประเทศไม่ได้เพราะฉะนั้นซูเปอร์โพลที่หน้าที่หลังนะครับถ้าจะถามก็มาถามพวกผมบ้าง ว่าผมนี่สมควรจะเลือกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า คนสวนผมยังไม่กล้าให้มาเป็นนะครับกลัวต้นไม้ผมตาย <laughs> ประยุทธ์จันทร์โอชามันเสื่อมค่าเสื่อมราคาเสื่อมศรัทธาไม่มีที่ยืนให้แก่ประยุทธ์แล้วซูเปอร์โพลยังตั้งสติดีไหมคนจะเชื่อถือพวกท่านอีกต่อไปหรือเปล่าไปสำรวจใคร <laughs> เขาเกลียดเขาเกลียดมึงยังก็ขี่เหม็น <laughs> เขาไม่เอาแล้วครับสวัสดีครับ